สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนกระติกรับสารภาพแล้วเมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 4 เมษายน 65 ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาให้การเท็จในประเด็นของแตงโมนิดาโดยมีนายศิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาด้วยเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมคุณศิระถึงพากระติกมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนายศิระตอบเพียงสั้นๆว่าเดี๋ยวผมพากระติกไปพบพนักงานสอบสวนก่อนและเดี๋ยวผมลงมาให้สัมภาษณ์ส่วนกระติกไม่ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนและรีบเดินขึ้นไปพบตำรวจด้านพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเปิดเผยว่าหลังจากนายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบและนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีตามหมายเรียกในวันนี้แล้วนั้นเบื้องต้นกระติกให้การยอมรับสารภาพว่าได้ให้การอันเป็นเท็จกับตำรวจจริงแต่ไม่ขอบอกรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องในสำนวนทำให้หลังเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเจ้าหน้าที่เตรียมนำตัวส่งฟ้องยังศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีต่อไปส่วนจ๊อบเป็นการเดินทางมารายงานตัวตามหมายเรียกซึ่งเป็นข้อหาไม่ร้ายแรงจึงไม่ต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวในวันนี้เพียงแต่รับทราบข้อกล่าวหาและต้องเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามเวลาที่นัดหมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Hot News ขอบคุณครับ